สวัสดีครับอ้าวจากช่องพ่อเซียนนาพู่พารวยนะครับ มื้อนี้ก็มีอีกสองเซียนนะครับ ที่เป็นเซียนท่านใดกะ เบิ่งคำเตือนก่อนครับคำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม วิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยง ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนในการทำผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ด้วยความปรารถนาดีจากช่องพ่อเซียนนาพู่พารวย นะครับ เอาสิเป็นเซียนท่านใด เบิ่งกันนะครับ อาจารย์สุภเดช เหมาะราศีนะครับ อยู่ในกลุ่มคนแม่นหวยนะครับ บน ให้มาชุดเดียวนะครับแปดหกสามนะครับ สองตัวกับหกสาม อาจารย์สุภเดชเลขวิ่งนี่ที่บ่หลุดนะครับ ล่างให้มาเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด ล่างเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ บนแปดหกสาม สองตัวหกสามนะครับ อาจารย์สุภเดช หรืออาจารย์เดชนะครับ คนแถวเขาสวนกวางนะครับ อ อยู่ในกลุ่มคนแม่นหวยนะครับอาจารย์สุภเดช เหมาะราศีนะครับ เพื่อนให้บน มาเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวนะครับงวดนี้นะครับ แปดหกสามหกสามนะครับบนล่าง เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับอาจารย์สุภเดช หรืออาจารย์เดชนะครับ แล้วก็เป็นของผู้ใดนะครับ หนุ่มชัย กลุ่มเลขนำโชค บนล่างเม็ดเดียวนะครับงวดเนี่ยโอ้คักขนาดอาจารย์ เดียวให้ก้อนเลย แปดห้าห้าแปดนะครับหนุ่มชัย เลขนำโชคนะครับ เป็นใน เอฟ ซี มักนำบอ หนุ่มชัย เลขนำโชค ให้แปดห้าห้าแปดนะครับ หนุ่มชัย เออถ้าเป็นของหนุ่มชัยนี่สิมีล็อก ล็อกมีที่มา ตัวเม็ดเดียวกันกับหนุ่มชัยครับ ล็อกมีที่มา หนุ่มชัย อันนี้ล็อกมีที่มานะครับร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สีออกอยู่ในนี่แหละครับหวย น้องเทือจะมาบนล่างครับน้องเทือจะมาจะล่างน้องเทือกับมาจะบนนะครับ อันนี้คือล็อกมีที่มานะครับ ล็อกมีที่มา เอาเบิ้งให้ดีครับอันนี้คนเขาดูนี่ก็ได้ครับตัวนี้ ปีนึงผิดปกี่งวดครับ งวดเมื่อกี้ผิดงวดนี้ คิดว่าบ่ผิดนะครับ ล็อกมีที่มา อ่า แล้วก็หนุ่มชัย หนุ่มชัย หนุ่มชัยให้แปดห้าห้าแปดนะครับ ตารางล็อกมีที่มา อาจารย์สุภเดชเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดนะครับ แปด หกสามหกสามนะครับ อ้าวท้ายนี่กะพอเซียนนะพูกับว่ามีอย่างไรนะครับกับฝาก เอฟ ซี กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้เด้อครับ คลิปต่อไปจะเป็นคลิปบน ของพ่อเซียนนาภูนะครับติดตามเบิ่งกันนะครับติดตามชมนะครับ เอาท้ายนี้พ่อเซียนนาภูขอกราบสวัสดีครับ